สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม รถ บรรทุกเครนนะครับ เครนตอกเสาเข็มครับ ตอนนี้กำลังลงครับ ลงเลยโอ้รถ นี่กำลังเคลื่อนเข้ามาครับตีนตะขาบครับไม่มีติดลมครับรุ่นนี้ นี่อ้อหมุนเลยสบายเลย หมุนหลอดทุกทิศทาง มาตอกเสาเข็มนี่ครับ เป็น รถตอกเสาเข็มแบบทันสมัยเลยนี่ครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยเลยนะครับ ใหญ่แดง เลยนะครับนี่รถตอกเสาเข็มครับ ไม่มีติดลม นะเพราะว่ามันเป็นตีนตะขาบ รถทันสมัยครับ ประมาณกี่วันตอกเสร็จ
ก็ยังรู้ถ้าฝนไม่ตกออกงานก็คือสวย
อ๋อ เอาขาลงแล้วก็จะหมุนล้อบอก
ก่อนก่อน
จอดไว้ก่อน หาที่พักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกัน ในช่วงบ่ายน่าจะได้ตอกเนาะ อ๋อวันนี้ก็เคลื่อนเคลื่อน อุปกรณ์เครื่องจักรมาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หาที่พักเนาะ อ๋อแล้วนี่ โอ้โห อ่าลองตั้งดูบ่ ลูกตุ้มเท่าไหร่ครับนี่หนักเท่าไหร่ ห้าตัน โอ้ลูกตุ้มห้าตันตุ้มตัวนี้ก็หนักห้าตันนะครับตัวนี้ นี่กำลัง ขยายปีก โอ้โครงเหล็กทันสมัยครับ เหมือนรถแมคโครเลยนะครับน่าจะดัดแปลงนะ น่าจะดัดแปลงจากรถแมคโคร นี่จะตั้งไว้ก่อนนะครับ ดูการทำงานของ เนี่ยหมุนหมุนได้เลยนะครับโอ้โห หมุนไปทิศทางไหนก็ได้ สุดยอดมากครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็จะเอาขาลงครับ ตอนนี้กำลัง ต่อ ต่อ ฐาน ขาปั้นจันนะครับ แท่นปั้นจัน สุดยอดจริงๆครับ สลิง อ่ายก ถามเลย ถามเลย จอดไว้แบบแบบนี้อ่าใส่น็อตก่อนนะครับโอ้สลักน็อตเนาะ เอาละครับตอนนี้ก็ ล็อกน็อตก่อนใช่ไหม โอ้นี่นี่ น็อตเบอร์ใหญ่ด้วยนี่ น็อตใหญ่เลยทีเดียว ทางทีมงานก็กำลังเชื่อมโครง นี่ทาสีแล้วนะครับ โอ้มีติดลมด้วยนะนี่ โอ้ยประแจ ประแจเบอร์อะไรครับนี่ใหญ่มากเลย
สามแปดครับ
สามสิบแปดนะครับ นี่เบอร์สามแปดครับเป็นเจ้าหน้าที่ รับเหมาตอกเข็มโดยเฉพาะนะครับเป็นกสิเบิ้งแบบแปลน ฐานรากนะครับตรวจเช็ค มุดต่างๆนะครับว่าสิวางแผนการตอกการเดิน จังใดนะครับตอกหมองใดก่อนนะครับ เพิ่นทีมงานนะครับเพิ่น มีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์หลาย สิบปีครับพี่น้องครับทั่วประเทศครับรับตอกเสาเข็มทั่วประเทศเลย ตอนนี้กำลังยก ฐานขึ้นแท่น นะครับโครงสร้าง เป็น เครื่องตอกเสาเข็มแบบถือว่าทันสมัยครับ น่าสิตอกได้เร็วครับ บ่ได้เคลื่อนด้วยมือคือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่เคลื่อนเอานะครับ ใส่ล่าง นี่ โอ้สูงครับ สูงเลยทีเดียว ตอนนี้สิตั้งไว้ซะก่อน
เขามายกเขา
ตอกเสาเข็ม นี่ ตั้งไว้แล้วนะครับ ตุ่มห้าตันสูงเลยทีเดียวครับนี่ครับ มัน ล็อกที่นี่ อาทิตย์ล็อกไว้ครับ หลักใหญ่เลยนะครับ หลักใหญ่เลย อ่าเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เอามานี่พาพี่น้องมาเบิ่งการตั้งนะครับ เครื่องตอกปั่นจันนะครับ อย่างใหญ่เลยทันสมัย อ่าโซ่ยังติดครับมาเบิ่งเพิ่นสิเอาโซ่ออกไหนครับเนี่ย อ๋อได้ ได้สบายเลย นี่ เอาละครับพบกันสวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ จะลักออกก่อน เดี๋ยวลงบ่บัด เดี๋ยวลงบ่ครับบัด เดี๋ยวลูกตุ่มลงก่อนนะครับ ห้าตันพี่น้องห้าตัน ตอกข้าวเดียวกับสีเดียวเลยนี่ <laughs> นี่ อ่า จังเม็ดหกเมตรแปดเมตรนี่แปดเมตร เท่านั้นหกเมตร เอา ประมาณร้อยกว่าต้นเนาะ